การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ในช่วงจังหวะของเดือนเมษายนนี้นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยจะทำการย้ายเรือนนะ จากในเรือนของภพพันธุของดวงชะตาไปอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะครับ ของดวงชะตา การที่ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ เดิมที่อยู่ในภพพันธุเนี่ยทำให้ว่า มังกรเองบางครั้งมีการอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่อยู่อาศัยปรับปรุงบ้านทาสีใหม่นะ ซ่อมแซมใหม่ หรือของอะไรนะครับ ออกมาทำใหม่นะทำให้มันสะอาดขึ้นดีขึ้น อะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาไปบริจาคไปทิ้งนะครับ มันเป็นไปแบบนี้นะครับ แต่พอพระศุกร์เสริฐนะ ตั้งแต่ช่วงเมษายนนะครับ ตั้งประมาณสักวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปนี่นะครับ พระศุกร์เดินเสริฐปุ๊บ ไปอยู่ในเดือนของภพปุตตะ นะทำให้ว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ที่ตัวเองอยากจะทำอ่ะ แล้วมันจะทำได้สมหวังสมใจนะ เพราะว่าศุกร์ศุกร์เดิมที่อยู่เป็นประเนี่ยได้ทำอะไรไม่สมหวังสมใจใช่ไหมพอศุกร์มาเดินเป็นเกษตรนะทำให้ว่ามังกรเองทำอะไรสมหวังสมใจนะเช่นว่า ชาวมังกรนะอยากจะซื้อรถใหม่ที่ผ่านมาก็เอ๊ยยังติดขัดอยู่นะ ยังหาช่องทางอะไรดีๆไม่ได้เลยนะครับพอพระศุกร์เดินมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าเริ่มและเริ่มมีช่องทางดีๆเข้ามาแล้วว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้ของใหม่เข้ามานะได้รถใหม่เข้ามาได้สิ่งมีค่าเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับในเดือนชะตาชีวิตนะตั้งแต่ช่วงเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับมันจะมีแต่เรื่องดีๆในลักษณะแบบนี้นะ จึงเป็นผลทำให้ว่าเดี๋ยวพอพระพฤหัสกับมาพระอาทิตย์เนี่ยนะ ย้ายเรือนด้วยในในเดือนเมษายนเนี่ยนะอยู่ดีชาวมังกรนะอยากจะได้รถนะ ที่ผ่านมาดูหลายรุ่นแล้วตัดสินใจไม่ได้เดือนนี้จะตัดสินใจได้นะครับอยากจะไปขอกู้สินเชื่อซื้อซื้อรถซื้อบ้านนะจะได้บ้านได้รถที่สมใจถูกใจนะสวยถูกใจสวยโดนใจอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีในภาวะของการเป็น ก้อนหนี้เพิ่มขึ้นมานะครับแต่เป็นหนี้ที่ลักษณะแบบว่าหนี้จำเป็นน่ะหนี้จำเป็นที่ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของชาวมังกรเองนะอย่างพอได้รถมาก็เรียกได้ว่าได้ความสะดวกสะดวกสบายเกิดขึ้นใช่ไหม ได้ บ้านมา อ่าก็เรียกว่าได้ความมั่นคงในชะตาชีวิตเกิดขึ้นนะก็จะเป็นหนี้ในระยะยาวนิดหน่อยนะครับก็ทำให้ว่าอาจจะมีความเครียดนะความเครียดในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะตามมาทีหลังนะความเครียดในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอย่างเช่นซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มมีภาระหนี้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนะชาวมังกรเองก็จะกดดันบ้างนะในช่วงแรกๆนะครับแต่คิดว่ายังหมุนได้นะยังผ่านไปได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของได้ของกลับเข้ามาแล้วบริหารการจัดการทางการเงินเนี่ยอาจจะ ประหยัดหน่อยนะในช่วงแรกๆโดยเริ่มจากตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ มันก็จะหากลับเข้ามาได้นะครับจากน้ำพักน้ำแรงของตัวชาวลัคนาราศีมังกรเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่จะมีในส่วนของการเหมือนแบบว่าการเงินนะอันนี้พูดถึงการเงิน จะมีในส่วนของการว่าพอทำงานมาสักระยะหนึ่งนะอย่างที่ผ่านมาไม่เคยมีเงินเก็บ เดือนเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะเริ่มแบบว่ามีเงินเก็บนะทยอยเก็บมีเงินพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากงานจากการกระทำของตัวเราเองอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินยังทายเป็นเป็นไปในทางบวกอยู่นะ อย่างบางคนเนี่ย จะต้องไปยื่น เหมือน ลดหย่อนภาษีอะไรเงี้ยนะก็จะได้เงินกลับเข้ามานะครับเงินจากการลดหย่อนภาษีเพราะเงินจากการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันเกิดจากงานของตัวเองของตัวเราเองถูกไหมอ่าแล้วก็ไปยื่นไปนะครับก็รับรองว่าจะได้เงินนะก้อนใหญ่ด้วยนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวมังกรนะครับเพราะฉะนั้นในการเงินก็ถือว่ายังทายไปเป็นในทางบวกอยู่นะครับให้กับชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนั่นเองนะครับ นี่จะมีอีกส่วนส่วนหนึ่งนะในสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเสียไปนะบางทีเนี่ยเสียไปในเรื่องของมีค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายอย่าง ที่กล่าวไปนะซื้อบ้านซื้อรถนะส่วนที่หนึ่งค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะบางทีต้องเอาไปช่วยคนอื่นเขาอะนะเช่นว่าใครเจ็บใครป่วยนะญาติพี่น้องเจ็บป่วยแล้วก็ต้องไปช่วยเขาอ่า เขาต้องการใช้ทรัพย์ บางส่วนตึงๆมือเนี่ยนะบิดามารดาบุพการีของเรานะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการให้เพื่อเป็นการกตัญญูนะครับถือแล้วมันจะได้บุญกลับย้อนกลับเข้ามาให้กับชาวมังกรอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะมีแบบนี้นะไปยาวๆนะไปยาวๆเขาต้องเช่นถ้าคอยช่วยครอบครัวนะครอบครัวตัวเองเนี่ยนะครับไปยาวๆนะพ่อแม่บุพการีแบบนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบุญกตัญญูนะเพราะฉะนั้นให้สบายใจได้นะเรียกว่าผลบุญเนี่ยจะส่งส่งผลดีนะทำให้ร่ำรวยนะในในอนาคตนะครับที่มันจะเกิดขึ้น นี่มีอีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับเดือนเดือนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดาวพระพฤหัสนะ ทำการย้ายเรือน พระฤหัสเนี่ยนะครับก็มาจากเรือนของวินาศนะนะส่วนที่หนึ่ง มาจากในเรือนของภพศาสชะนะส่วนที่สอง วินาศแปลว่าทางไกลแดนไกลศาสชะแปลว่า ข่าวคราวนะการติดต่อการสื่อสารการเดินทางนะครับมาอยู่ในเรื่องของภพพันธุทำให้ว่าชาวมังกรเนี่ย จะมีเกณฑ์นะมีโอกาสในปีปีนี้นะครับเริ่มต้นขึ้นมาเพราะพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะอยู่ยาวๆจะมีเกณฑ์มีโอกาสนะครับเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะอยากจะไปที่ไกลไปแดนไกลอย่างเงี้ยนะครับไปไหว้พระไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปท่องเที่ยวนะ ไปชิมอาหารต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเข้ามาเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะยาวๆเลยนะครับรวมถึงว่าบางทีเพื่อนฝูงนะญาติมิตรนะพ่อแม่เนี่ยนะครับ เคยอยู่ห่างไกลกันนะก็มีโอกาสกลับมาเจอเจอกันนะครับมาหาเราที่บ้านหรือว่าเราไปหาท่านที่บ้านเนี่ยนะครับจะมีโอกาสในเดือนเมษายนนี้เลยนะแต่บางคนบอกว่าเเดือนเมษายนเป็นเดือนของการรวมตัวกันอยู่แล้วของคนไทยนะแต่อาจจากดาวไงพระรหัสมาจากวินาศนะทางไกลนะศาสตร์ชะนะคนรอบตัวเพื่อนฝูงคนรู้จักพี่น้องมาอยู่ในภพพันธุ มาพบเจอเจอกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะก็จะมีแต่เรื่องดีมีมิตรภาพที่ดีนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวมังกรเสมอๆนะเพราะว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะมามาอยู่ร่วมเรือนกันในภพพันธุเนี่ยนะใครมาบ้านแล้วต้อนรับเขาอย่างมิตรนะจะได้มิตรกลับมานะครับผู้หลักผู้ใหญ่มาบ้านนะคนญาติญาติมาเยี่ยมบ้านอะไรเงี้ยนะ มาเอ็นดูเรานะครับถือว่าเดือนเมษายนนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่มาเอ็นดูเรานะถึงบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีให้กับชาวมังกร มาดูในส่วนอื่นกันบ้างนะหน้าที่การงานการกระทำนะครับ หน้าที่การงานเนี่ยกรรมะนะ อยู่ในภพปุตตะ อย่างบางคน ทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวองค์กรเราเนี่ยเขาเรียกว่าจะเริ่มหาแผนงานนะทำให้เราทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้รับโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นนะถ้าคนทำในส่วนของการค้าการตลาดเนี่ยเดี๋ยวจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่นะที่บริษัทมอบหมายให้นะลูกค้ากลุ่มใหม่ให้เราไปตามล่านะตามตามหายอดเนี่ยนะครับเกิดขึ้น ถ้าทำในส่วนของการวางแผนการเงินเนี่ยเราก็จะต้องอ่าเริ่มคิดไอเดียในการหาโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นที่พอใจนะให้กับทั้งองค์กรให้กับทั้งหัวหน้าเรานะครับแต่การให้งานของหัวหน้าเราหรือองค์กรเราในครั้งนี้นะครับเขาเรียกว่าให้งานมาแล้ว ตามติดนะตามช่วยเหลือนะครับนั่นถือว่าเขาไม่ได้ปล่อยเราโดดเดี่ยวไม่ได้ปล่อยเราให้ทำงานคนเดียวนะแต่มาวางแผนงานร่วมกันนะตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับแล้วผลงานที่มาวางแผนงานร่วมกันประชุมร่วมกันเนี่ยผลงานออกมาดีนะแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีการแบบถกเถียงกันบ้างนะครับ แต่พอได้คุยได้อธิบายแล้ว ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้าใจกันนะครับร่วมมือกันทำงานด้วยกันนะเหนื่อยไปด้วยกันนะมันจะมีคำว่าเหนื่อยไปด้วยกันนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแล้วเหนื่อยไปด้วยกันนะถือว่าเป็นเรื่องดีให้กับชาวมังกรนะครับที่ชาวมังกรเนี่ย ดันมีดาวมฤตยูเนี่ยนะครับโคจรเข้าไปร่วมเรือนในภพปุตตะแล้วนะ นั่นแสดงว่าในช่วงจังหวะของเดือนเมษายนยังเป็นอีกหนึ่งช่วงจังหวะนะ ยังไม่หมดนะครับ ที่ชาวมังกรเนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์เดินทางนะครับไปเหมือนแบบ ไปโรงพยาบาลนะครับไปรักษาตัวอย่างบางคนมีโรคประจำตัวเงี้ยก็เป็นช่วงจังหวะแหละไปไปโรงพยาบาลไปไปรักษาตัวนะครับไปหาหมอตรวจร่างกายพบแพทย์ตรวจร่างกายนะเป็นช่วงพักฟื้นนะของดวงชะตาชาวมังกร เพราะฉะนั้นชาวมังกรเนี่ยถ้าเดินทางไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปเดินทางที่ไกลเนี่ย นะใครมีโรคประจำตัวเอาหาอยู่หายาติดติดตัวไปด้วยนะ เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับเดือนเดือนนี้อาจจะมีโอกาสกำเริบเกิดขึ้นมานะครับอันตรายนิดนึงนะแต่ถ้าใครแบบว่ามียาติดตัวไปด้วยรับรองนะปลอดภัยในทุกๆเส้นทางนะปลอดภัยในทุกๆการเดินทางของชาวมังกรนั่นเองนะครับแต่ดาวในลักษณะแบบนี้นะอ่าก็จะต้องเตือนเอาไว้แหละนะครับว่าไปที่ไหนนะที่ไหนเสี่ยงที่ไหนอันตรายเราก็ต้องระมัดระวังตัวกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ทีนี้มันมีการแก้เคล็ด เช่นว่าอ่าเราเนี่ยนะเดินทางไปกับคู่ครองคนรักนะไปไหว้พระไปทำบุญด้วยกันไงเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นมันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะมันมีสายป่านยาวๆยิ่งขึ้นนะถือว่านะครับเดือนเมษายนเนี่ยเดินทางไปทำบุญแล้วนะจะหนุนในเรื่องของความรักนะครับและก็สุขภาพนะให้กับชาวมังกรนั้นแข็งแกร่งแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นทายรวมไปในเรื่องของความรักเลยนะเรื่องความรักทายดีนะแต่ต้องไปเหมือนไปท่องเที่ยวด้วยกันแล้วไปมีทำบุญเติมนะหนุนดวงในเรื่องของความรักเพิ่มนั่นเอง ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อำนวยอวยพรให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความโชคดีมีความสุขในเรื่องของการเงินมีความสุขในเรื่องของความรักตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยครับ